กราบขอบคุณนะครับสำหรับทุกการติดตามและกดไลค์ ที่เป็นกำลังใจให้จริงๆรวมถึงการที่ ทุกคนให้อภัยผมนะครับถ้าเกิดว่าในจุดใดก็แล้วแต่เนี่ย ในวิดีโอเนี่ยมันมีเนื้อหาที่อาจจะไม่ดีบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณจริง คือ มันทำให้ผมค้นพบ สิ่งที่ง่ายที่ผมบอกวิดีโอที่แล้วว่าผมเป็นสายชิวอะแล้วก็มันยังดีไม่ได้นะ แต่วิดีโอนี้เนี่ยมันคืออะไรครับ ถ้าจะอธิบายง่ายๆก็คือ เราเจอเองนะครับการที่ไปนึกไปจดไปทำจริงๆแล้วมันจะเจอเองขึ้นมานะครับก็ไม่อยากพลาก จุดนั้นไปจากพวกเรานะครับอยากให้ ไปลองด้วยตนเองนะครับว่าการที่เราเจอเองเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับก็ สามารถหยุดวิดีโอนี้ไว้ได้เหมือนเดิมแต่ก็จริงๆแล้วก็ดูได้นะครับ มันคือความง่ายต่อจาก เนื้อหาวิดีโอที่ผ่านมา ไม่รู้ว่าบทนี้จะเป็นบทก็ถือว่าเป็นภาคต่อ ของบทที่11แล้วกันนะครับวิดีโอหมายเลข457นี้นะครับ ภาคต่อมันก็คือการที่เรา เคยทำได้คนที่เคยทำได้แล้วมันเหมือนกับพระบาทสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่าน เคยฝึกเพื่อบรรลุท่านบรรลุ สำคัญที่สุดของพระองค์ท่านก็คือบรรลุเป็นอิสระจากชีวิต นะครับจากนั้นเนี่ยพระองค์ท่านเจอจุดที่ดีที่ไปทำให้มั่นคงตลอดซึ่งพระองค์ท่านก็คือ เป็นพุทธกิจวัตรนะครับหลัก เน้นหนักก็คือพระองค์ท่าน ทรงฌานคล่อง ในฌานนะครับนั่นคือสิ่งที่พระองค์ท่านทำนะครับในพุทธกิจวัตรก็ต้องไปค้นหาเอาเองแหละเพราะผมไม่อยากพูดซ้ำนะครับแต่มันคืออะไรอ่ะ คนที่เคยทำได้เคยทำถึงจะรู้จุด การที่เรารู้จุดเริ่มแบบดีๆ มันคืออะไรครับมันทำให้เราไม่เสียเวลา จุดเริ่มแบบดีๆจุดที่จะดีได้จริง จุดที่จะดีได้ง่ายระบุได้ อย่างชัดเจน อันนี้ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ <coughs> แต่มันคือหัวใจของมันอ่ะคือเราไม่เสียเวลา ระบุจุดชัดเจนไปเลยมันเหมือนกับที่ผมบอกว่าจะรวมทีมไปกันได้ดีเนี่ย สำคัญที่สุดก็คือเรามาหรือยังจากนั้นเนี่ยพอมาถึง เราจะไปถึงจุดหนึ่งร่วมกันก็คือจุดที่เรา รัก รู้สึกดีกับตนเองเสร็จแล้วใช่ไหมเราลงตัวกับตนเองเสร็จเราลงตัว กับกันน่ะต่อกันน่ะ ก็คือเรารักรู้สึกดีต่อกันเราเห็นคุณค่าของกัน พอไปถึงจุดนั้นให้ได้ทีมที่ไปกันได้ดีที่รู้ว่าเราจะต้องไปเข้าจุดนั้นให้ได้บ่อยๆเนี่ย เรารู้มันก็ไม่เสียเวลาพอมันเกิดภาวะที่เรารักรู้สึกดีต่อกันเห็นคุณค่าของกันอย่างมากในวันแรก แล้วเรารักรู้สึกดีต่อกันเห็นคุณค่าของกันไปเรื่อยๆ การรักรู้สึกดีต่อกันและเห็นคุณค่าของกันเนี่ย มันจะท่วมท้นตัวตนแบบทั่วๆไปของเรามันเหมือนกับคนที่เคยขี้เกียจแล้วความขี้เกียจเนี่ยมันท่วมท้นตัวเขาอะ อันนี้พอเข้าใจไหมครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ มันคือการลงทุนนั่นแหละ ลงทุนกับชีวิต มันเหมือนกับจุดที่ดีได้ง่ายของประเทศไทย ประเทศไทยจริงๆแล้วพัฒนาได้หลายด้าน แต่ถ้าว่าจุดของการท่องเที่ยวคืออะไร คำแรกก็คือ Amazing Amazing จากนั้นเนี่ย ก็คือแน่นอนมันคือมูลค่าอะไรที่ได้รับ แต่สำคัญที่สุดก็คือปากต่อปาก แน่นอนเราโฆษณาการท่องเที่ยวนี้ได้ แต่การท่องเที่ยวที่มีคุณภาพจริงๆเขาได้รับประโยชน์ Amazing เสร็จใช่ไหมครับ ได้รับประโยชน์ แล้วปากต่อปาก อันนี้สำคัญที่สุด เราจะมอบคุณค่านี้เนี่ย เราจะสร้างคุณค่านี้ให้กับการท่องเที่ยวได้อย่างไร แน่นอนครับ ไม่ต้องเชื่อผมนะครับว่าการระบุ จุดที่ดีจริงๆ แล้วเติมเต็มจากจุดนั้น ฟูมฟักจากจุดนั้นเนี่ย มันคือทางลัดที่ง่ายจริงๆ วิดีโอนี้ขออภัยที่มาเฉลยไวไปหน่อย ไม่เกริ่นยาวนะครับ แต่ นั่นแหละนะครับ มันเหมือนกับอย่างผมสายชิลนี่คืออะไร ก็ผมรู้ว่าการรู้คุณค่าของตนเนี่ยมันสำคัญ แปลว่าอะไรครับ ผมอาจจะชิลอยู่ ผมก็เลือกดูรายการทีวีแหละนะครับ ผมก็นอนชิล ออกกำลังกายก็ชิล แต่ผมรู้ซึ้งคุณค่ามันเหมือนกับเป็นห้วงเวลาพิเศษ ที่ผมจะเสพสุขกับลมหายใจตนเอง กับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้า อ่ะผมก็เคยได้ยินนะครับ มีเด็กเด็กคนหนึ่ง คุณแม่เขาจะชอบมองเขาด้วยสายตาที่ชื่นชม ชอบกอด ชอบบอกว่า เขาน่ารักจังเลย เขาคือคนเก่งของแม่ ลูกน่ารักที่สุด ลูกเป็นเด็กดีที่สุด แล้วเขาเติบโตมาด้วยพลังบวกตรงนั้นทำให้เขากลายเป็นที่ปรึกษาหลายบริษัท เป็นนักพูดให้กำลังใจผู้คน และ มีเงินหลายร้อยล้าน มันอาจจะไม่เยอะนะครับ เงินหลายร้อยล้าน แต่ นั่นคือพลังดีที่ได้จากคุณแม่ แปลว่าอะไรครับ แน่นอนคนเราสามารถมองว่าไอ้คนนั้นไม่ดี แค่มองว่าเขาไม่ดีอ่ะ ความรู้สึกมันถ่ายทอดไป แปลว่าอะไรครับ มันอยู่ที่เรา มันเหมือนกับร่างกายเราถ้าได้รับเลือดมาเนี่ย แล้วร่างกายเราต่อต้านเลือด เราตายนะครับ แปลว่าอะไรครับ ความรู้สึกที่ไม่ต่อต้าน สิ่งใดง่ายๆนัก โอเคไหมครับ ผมไม่ได้บอกว่าให้เหวินเวอร์เกินไปนะครับ แต่อันเนี้ยลองไปปรับดูเพื่อที่จะเราจะได้ลงตัว เราจะได้อยู่กับชีวิตดีๆ ในสภาพนั้นแหละ แล้วพร้อมที่จะก้าวต่อไปตามลำดับของบทที่ 11 ซึ่งจะต้องเอาไปปรับประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสม แต่ตอนนี้เนี่ย ถ้าลำพังตัวผมเองเนี่ยเจอจุดที่จะเล่นนะครับ แน่นอนเราอยู่กับตนเองเรากำลังเสพอากาศ เราก็ต้องรักอากาศนะครับ เรากำลังทำอะไรก็ต้องอย่างนั้น ผมคงไม่ได้คิดว่าไอ้คนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีนะครับ แต่ ถ้าใครที่ดูวิดีโอมาก็จะรู้ว่าเราอยากเป็นทีมที่ไปกันได้ดีเพื่อไปถึงรางวัล เราช่างกล้าที่จะไปถึงรางวัล เราหลอกสมองร่วมกัน เรา เราทำให้สมองเคยชินกับการอึดกับการฉลาดเติมเต็มไปถึงรางวัลเนี่ย สมองที่เคยทำได้อะ โอเคไหมครับ เรารู้แล้วสำคัญที่สุดคืออะไรครับ เราวิ่งไปเข้าจุดที่มันจะดีได้เร็วก็คือจุดที่เรารักรู้สึกดีเห็นคุณค่าของกันอย่างมาก นึกภาพครับคู่รัก ที่แต่ละคนต่างก็เห็นคุณค่าของอย่างอื่น เราไม่เห็นคุณค่าของกันและกันสักแต่ว่าทำไปกับการที่เห็นคุณค่าคนที่บอกว่าตนเองไม่ผิดศีล ก็ไปเรื่อยๆแต่กับคนที่อาจจะผิดศีลบ้างนะแต่เขาเห็นคุณค่าของศีลอย่างมากแล้วเขามาอาราธนาศีลอย่างแบบด้วยศรัทธา แน่นอนบางทีเขาอาจจะผิดศีลแล้วเขาก็มาเขาเรียกว่ามาขอขมาศีลมาอะไรก็ไม่รู้อ่ะคล้ายๆพระปรงอาบัติผมก็ไม่เคยนะครับ แต่เขาให้ความสำคัญกับศีลอย่างมากมันแตกต่างกันนะครับการเห็นคุณค่าการให้ความสำคัญนะครับ มันสำคัญมากๆนะครับสำหรับตนเองด้วยสำหรับทีมด้วยคนที่ไปเข้าจุดนั้นได้ไวเท่าไหร่แต่ผมไม่ได้บอกว่ามันมีแค่นั้นไง แล้วเราจะเติมเต็มอะไรล่ะเพื่อให้จุดตรงนั้นมันมีคุณภาพเพื่อให้พัฒนาการการทำงานการไปถึงผลไปถึงเป้าหมายนั้นน่ะมีคุณภาพตรงนั้นเนี่ยลองเล่นดูนะครับวิดีโอนี้ก็จะเป็นการเล่นสนุก หลังจากที่ทำการบ้านมานานเฮ้ยมันต้องเป็นบทที่12แล้วแหละเขาเรียกว่า ระบุจุดดีให้ชัดเจน ผมก็จะไปเขียนบทที่12ระบุจุดดีหรือจุดจะดีให้ชัดเจนไม่ได้บอกว่าอยู่ดีๆก็ไประบุนะครับมันเป็นอย่างนี้พี่ๆน้องๆ คือเราค้นหาเราทดลองมานาน แล้วเราค่อยระบุ นะครับหรือ2มีครูบาอาจารย์มีการทดลองมีการวิจัยพัฒนาแล้วระบุอย่างชัดเจนมันคืออะไรมันเหมือนกับรถยนต์เนี่ยเอ้ยมันแล่นได้ไม่ดีนะที่แรกแต่เขาเติมโช้คเข้าไป เติมการกรองน้ำมันเข้าไปเติมรอบของเครื่องจักรเข้าไปให้มันสอดคล้องกันมันเหมือนกับเฮลิคอปเตอร์เนี่ยจริงๆแล้วเครื่องยนต์มันทำงานดังมาก แต่เขาใช้ระบบใบพัดและระบบลูกสูบซึ่งเสียงเนี่ย มันสอดแทรกกันเองแล้วมันกลายเป็นนิ่งเสียงออกมานะมันมีการระเบิดแต่เสียงมันสอดแทรกกันเองจนเสียงมันเบา เข้าใจไหมครับก็นั่นแหละก็คือเขาเรียกว่าเขาเติมเต็มมาเติมเต็มระบบของมันมาตามลำดับเช่นเดียวกัน เรารู้จุดเราบันทึกจุดแล้วเราก็รู้ว่านี่แหละจุดนี้แหละเราไปเข้าแล้วมันจะดีเลยจุดนี้แหละเราไปเข้าแล้วมันจะดีเลยกอดกันเนี่ย หนุ่มสาวคู่รักกอดกันเรารู้ว่าเราจะกอดกันตรงไหนแล้วมันจะดีนะครับแน่นอนไม่ได้บอกว่ามันจะต้อง ทำแบบเป็นแพทเทิร์นไปตามลำดับอันนั้นมันก็ไม่ใช่เนาะ ขออภัยถ้าพูดถึงเรื่องความรักไปนะครับแต่ผมกำลังจะบอกว่า เรื่องเพศไปขออภัยจริงๆไม่เกี่ยวกันนะครับก็จะเกี่ยวก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ผมอยากบอกว่าการที่เรารู้จุดไว้เนี่ยจุดที่จะดีเนี่ยมันทำให้เราไม่พลาดจุดและไม่เสียเวลาแล้วการที่เราฟูมฟักและต่อยอดจากจุดนั้นมันก็จะก้าวไปสู่ความเป็นเลิศก้าวไปสู่เซียนก้าวไปสู่ความยอดเยี่ยมก็จะกลายเป็นทีมเซียนอย่างที่กล่าวไว้แล้วนะครับผสมผสานความรู้ความสามารถที่แตกต่างหลากหลายแน่นอนมีความแตกต่างกันแต่มันลงตัวปะล่ะ นะครับคนที่จ่ายเวลาใส่ใจ จนมีพลังใส่ใจสูง แล้วความใส่ใจนั้นไปใส่ใจปฏิบัติให้ลงตัว มันเหมือนกับผมเนี่ย ซึ่งชีวิตผมก็ไม่ได้ดูดีอะไรมากนะ แต่ผมก็มีความสุข และผมยอมรับกับมันได้ทั้งหมด เพราะอะไรครับ เรารู้ว่าเรามาเข้าจุดของการยอมรับ ไม่ใช่อยู่ดีคนเห็นลูก เด็กเนี่ยมันต้องมีเกเรบ้าง เด็กมันจะต้องมีชอบเล่นบ้าง มีอะไรบ้าง มีไม่ดีบ้างนะครับ มีขี้เกียจบ้าง แต่การที่เรายังคงรักและเอ็นดูเขา เราเห็นคุณค่าของเขาอยู่ตลอดเนี่ย เดี๋ยวเขาจะปรับเอง อย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราเป็นแบบอย่างที่ดีให้เขา หรือเรามีสถานีที่ดี มีกิจกรรมดีๆมารองรับเขาเนี่ย มันก็ดี แต่การที่เราเห็นเขาไม่ดีนิดนึง เราหงุดหงิด เราด่าเขา สิ่งที่เขาได้รับคืออะไรครับ คำด่าของเรา เขาจะฉีกตัวจากเราไปเรื่อยๆนะครับ เพราะทฤษฎีรางวัลเนี่ย มันทำงานกับสมอง มันทำงานกับจิตใจแบบ โอ้ เขาเอามาใช้ในเรื่องของโซเชียล เขามาใช้ในเรื่องของจนคนติดจอเนี่ย ก็ทฤษฎีรางวัลนะครับ โอเคไหมครับ ก็นั่นแหละ ตามนั้นนะครับ ก็ลองดูนะครับ ผมไม่ได้เก่งหรอกนะครับ แต่เพียงแต่เพิ่งเจอปุ๊บ <laughs> ก็มาบอก แล้วก็อยากเจอใครสักคนที่จะมาเล่นไปด้วยกัน ทั้งที่ผมยังพร้อมที่จะผิดพลาดได้ตลอดนะครับ ผิดพลาดได้ตลอด ก็เจอมาตามลำดับเนี่ย เป็นบทที่ 11 แล้ว บทที่ 12 เนาะ บทที่ 11 มันกล่าวไปแล้ว บทที่ 12 ก็คือ เดี๋ยวผมก็ไปฟังว่ามันคืออะไร ก็คือระบุจุดดีและจุดจะดีเนี่ย ให้ชัดเจนเอาไว้ ถามว่าเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้ เติมเต็มเสริมสร้างได้ไหม เติมเต็มเสริมสร้างได้ ก็เราเจออะไรที่มันดีกว่า เราก็ปรับเปลี่ยนเสริมสร้างเข้าไป แต่การที่เรารู้ไว้เป็นขั้นต้นเนี่ย มันก็จะดี โอ้โห คนเรามาทำงานร่วมกันจะอะไรยังไงเนี่ย โอ้ย อย่าเลย หาจุดที่มันลงตัวร่วมกันให้ได้ เอ้ย อย่าเลย รักรู้สึกดี เห็นคุณค่าของกัน ให้ความสำคัญอย่างมากกับทีมของเรา อะไรดีๆ พลังดีอ่ะ พลังสร้างสรรค์กับการสร้างสรรค์ มันก็จะตามมา แต่ถ้าต่างคนต่างอยู่ในจุดของตนเอง ไม่มีการลงตัว ไม่ชื่นชมกันแล้ว อะไรอ่ะ มันก็อะไรล่ะ ถูกไหมล่ะครับ ง่ายๆ ง่ายๆเนาะ แต่ไม่ใช่ที่ผมพูดไปทั้งหมดนะครับ ก็คือมันเขียนออกมาได้นะพี่ ระบุออกมาเลยเนี่ย เฮ้ย จะทำการท่องเที่ยวให้ดีทำยังไง เอ้ย เศรษฐกิจไทยจะรุ่งเรืองทำยังไงอ่ะ จะยั่งยืนทำยังไง แน่นอน ยั่งยืนท้ายสุดเนี่ย มันหนีไม่พ้นการพัฒนาคนพัฒนาทีม แต่จุดที่เราจะเอาชนะในเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้ ในแต่ละสมรภูมิได้ คืออะไร สมรภูมิทางเศรษฐกิจนะครับ คือมันได้หมดแหละ ระบุจุดสำคัญให้มันชัดเจน ระบุจุดจะดี รวมถึงจุดที่มันจะเสียด้วย จุดที่มันจะเป็นจุดบอด อันนี้ผมไม่รู้มาก่อนนะ ผมมาพูดวินาทีนี้แหละนะครับ การระบุจุดเนี่ย ชื่อวิดีโอบทที่2ก็คือระบุจุด ฉลาดระบุจุดแล้วกันนะครับ ก็เนื้อหาก็ประมาณนี้ก็เอาไปเติมเต็มเอง เสริมสร้างนะครับ ขอ ไม่ใช่คำอวยพรแล้วกันนะครับ โอกาสอยู่ในมือท่านแล้วนะครับ ที่ทำให้ชีวิตท่านและหมู่คณะดีขึ้น ที่จะถ้าถามว่า ผมอ่านเกมโลกตอนนี้นะครับ สังคมไทยเนี่ย ถ้าเราย้อนกลับไปสู่สังคมของกลุ่มคนขนาดใหญ่ที่ ผสมผสานกันได้ดีลงตัวกันได้ดี มันจะเป็นคำตอบที่ดีของการพัฒนาทั้งปวงจริงๆนะครับ คือประมาณว่า คนถ้าอยู่ครอบครัวเล็กคนสองคนหรือต่างคนต่างอยู่ คอนโดห้องเดียวเนี่ย อันนี้เนี่ย ชีวิตมันจะลำบากผมพูดง่ายๆแค่นี้แหละเข้าใจเนาะแต่ถ้าเราสามารถเจอใครสักคนที่จะไปกันได้ดี10คน20คน100คน1,000คนหมื่นคนแสนคนเนี่ย จะรอดและมีความสุข จะเป็นการสร้างสรรค์ถ้าถามว่าน้องดามจะทำอะไรอีกก็คือมีคนทำนายว่า ศาสนาพุทธจะสิ้นแต่ผมบอกว่าผมไม่อยากให้สิ้นนะครับใน 5,000 ปีแล้วก็ผมก็ อยากจะทดลองว่าเราไม่ต้องรอให้ศาสนาสิ้นแล้วคนเสื่อมลงอย่างมาก ถึงจะเริ่มต้น ยุคที่คนเราหันหน้ามารักกันแล้วเกิดยุครุ่งเรือง ก่อนหน้ายุคพระศรีอานจะมาซึ่งเวลามันนับไม่ถ้วนนะครับ ก่อนที่จะยุคพระศรีอานจะมาเนี่ยแต่หลังจากที่มนุษย์เนี่ยหันมารักและดีต่อกันหันมาถือศีลห้าร่วมกันหันมาเลิกทำร้ายกันเนี่ย เราไม่ต้องรอให้เกิดความวุ่นวายก่อนก็ได้ บางคนเนี่ยเราหันมา รักกันดีต่อกัน ฉลาดใช้ศีลนะครับไม่ใช่ฉลาดถือศีลนะไม่ใช่ถือศีลแต่สำหรับพวกเราคือฉลาดใช้ศีลนะครับสำหรับพวกผมนะ คนที่จะมารวมทีมของผมที่เหลือก็ไปลองดูนี่มันเป็นส่วนตัวของผมไงผมเพ้อฝันว่าทำไมเราต้องรอให้คนทำร้ายกันด้วยรูปแบบต่างๆแล้วคนบางคนหนีเข้าป่าแล้วรู้ว่าเราเลิกทำร้ายกันแบบนั้นนะมันไม่ดีนะหันมากอดกันหันมารักกันหันมาทำดีต่อกันหันมาร่วมสร้างสรรค์เราไม่ต้องรอตรงนู้นก็ได้เนี่ยเราทำตรงนี้เลยก็ได้แต่ผมไม่บอกว่าทุกคนจะต้องมาทำกับผมนะก็คือเผื่อฟุกเผื่อมีใครมาทำแค่นั้นเองขอบคุณครับ